ถึงจะมีการ์ดแชมเปี้ยนมาใหม่หลายใบแต่เราไม่สนใจ ยาโอะและคาตาเท่านั้น จะบอกว่า deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่เล่นเพลินมากเลยนะ หลายเกม แถมยังโหดอีกด้วย อันนี้เวก้าจำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไรได้อะเก็บ Darkness เหมือนเดิมนะคะ ใครที่อยากให้เล่น deck อะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะ ทิ้งโค้ดไว้ให้ด้วยก็ดีครับ โอเค ไปลุยกันเลย let's go สวัสดีครับ
I gotta get out of here!
ตูม เราต้องหา landmark ที่ชื่อว่า Windswept Hillock landmark เนี้ยดีมาก ๆ เลยเหมาะกับยาสุโอะโคตรๆจะทำให้ยาสุโอะของเราเนี่ยสามารถโฮโยเคทุงและ up level ได้
Don't let the fluffy tails fool you.
ไว ดูก่อนแป๊บกำจัด unit สร้างความเสียหายสอง
Pick on some of your own speed.
เอ๋ก็จะโดนฆ่าดิ ถอยกลับมาก่อนตั้งหลัก เดี๋ยวเราไม่มีตัวอยู่จบการ์ดเฮ้ยกระรอกเฟตั้งสามใบ และ landmark เนี่ยสามารถ combo กับกระรอกเฟได้ด้วยนะ
With our crystals combined?
มอบความเสียหายเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยให้กับ Darkness ของคุณ โอ้โห combo กับคาตาได้นะ
Think you're fast? Cute.
My mind's a wonder!
ตั้งรับไว้ก่อน ตุ้มตุ้มตุ้มเดี๋ยวค่อยสวนในรอบหน้า โอเค ผ่าน มาเลย turn ของฉันจั่วการ์ดนี่ไงมาแล้ว มามามาโจมตี
I wanna go home! I will drink your darkness!
เดี๋ยว ส่งกลับบ้านให้เลยอยากกลับบ้านใช่ไหม ได้เลย ไป ตุ้มตุ้ม ทีเนี้ยเรามี landmark แล้วใช่ไหม มันก็จะง่ายขึ้น
Shall we, dear wolf?
อ้าว พูดไม่ขาดคำ มีสามตัว
Don't let the fluffy tails fool you.
ก็มาดิครับ เฮ้เฮ้ อ้าว โดนยิงหนึ่ง โดนยิงหนึ่งแล้วก็โดน mark หนึ่งอ่ะ ก็เมนาไซโดนงับเลย แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเรามีการ์ด landmark สุดโหดไงล่ะ ยักไหลยักไหล <laughs> นี่ด้วย มันต้องมี เพราะว่าเราเล่น deck ยาโอะ แลนด์มาร์คคิวล็อกนะคะ จะ stun ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะ เมื่อเรามีโทเค็นโจมตี พอเราใช้การ์ดใบนี้ก็จะสามารถเรียกยาโอออกมาได้ และเห็ดหนึ่งลูก
Underestimate.
อร่อย
I dare you.
ฮึบเบ่งพลัง สำหรับคาตานะ พอได้แรลลี่แล้วเนี่ยมันก็จะ stun อีกยาโอก็จะชุบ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 โคตรเท่ พอเรา stun ได้แล้วก็จิกมันเลยลูกพ่อ ฮ่า บูมคิงเด็ด บูม บูม ไปครับ ร้องแบบโหยหวนเลย เจ็บนิดเดียว ไม่ เราไม่มีอีโมตกใจ จบ turn ตราบใดที่เรายังมีแลนด์มาร์คนี้อยู่ บอกเลยคิงเด็ดไม่ได้โจม ได้กัดอย่างเดียว ไปเลย
Only fools hesitate.
ตูมคาตา up level
No one gets in my way!
เนี่ยพอ up level แล้วเราเอาขึ้นมาอีกใช่ไหม เราก็จะได้โทเค็น แล้วตัวของแลนด์มาร์กเนี่ยก็จะไม่ แลนด์มาร์กฉัน นี่นะเรายังเหลือมีดบินเอาไว้ อ่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แหกปากลั่นบ้านเลย ไอ้นี่ เอาเก็บ stack ต่อไปเรื่อยๆเลยนะ รอบที่เจ็ดโจการ์ดนั่นอีกใบ ขอผิดคำเขาได้โจมตีเราแล้ว และอีกหนึ่งใบ กับยาโซโอะ ชึง ยังไงต่อครับ กดผ่านไปแม้ mana จะเหลือห้า ยาโอะเรา up level แล้วนะ เอ๊ะ เรียก mana หรือ gem จำไม่ได้ ในที่สุดเพของเราก็ได้เฉิดฉายสักทีหลังจากมองตาปิดๆมาเนิ่นนาน
Maybe I do have a future.
ยาโอะ up level
Sleep is for the guiltless.
อะไรอ่ะ โดน darkness โดนสาม damage ไม่หยองครับไม่หยอง ผมบอกเลยว่าไม่หยองแต่ชอบกินหมูหยอง เอ๊ะ เอ๊ะอะไร นี่ ต่อไป เอาคาตาขึ้นไปนะ แล้วเราก็จะได้เลนนี่
Let the bloodshed begin.
ตัน ชึงจึงโหโยเคตุงนี่ตายคู่เลยไอ้เดี๋ยวก่อน โจมต
Life and death on the blade's edge.
ี attack โจมตีโป้งโป้งบิงกลับมาอ้าวผมโดนอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเรามีหนึ่งใบ
Clear blade.
นี่ไม่ใช่ turn ของนายมันคือ
No going.
turn ของฉันต่างหากนี่ครับสู้ด้วยอุ้ย
Without the other.
นี่มาด้วย กัน
Sleep is for the guiltless.
There is light yet within me.
การ์ดจะ หมดมือแล้วนะโป้งโป้งมันจบแล้วอนาคิน turn ของฉันโฮโยเคจงหายหมดเลย ไปเลย
I'll face my fate.
เฮ้ยเกินไปมุ้ยกลับมาอีกแล้วกลับมาก็ไม่ช่วยอะไรโดนสตันเหมือนเดิมไม่เจ็บเท่าไหร่ตาที่ครับ
Never
ปิดฉากได้เลยเนี่ยจึงจึงจึงจังไม่ทันตูมตูม
fail.
จี ดับเบิลยู พี ค่ะ
One step.
เรามาลุ้นกันว่าจะได้กินเห็ดกี่ลูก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 เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยเราได้แลนด์มาร์คขึ้นมือนะ turn ที่ห้าเจอกันแล้วก็การ์ดใบที่สองกับใบที่สี่เนี่ยสามารถ combo กันได้แล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าเราเจอคาตาไวเนี่ยเราสามารถใช้มีดบินสังหารศัตรูได้เลยเพราะว่าศัตรูเขาเลือดไม่ค่อยเยอะ deck เนี้ยมีแต่ความปั่นป่วนแล้วก็แบบยัดเห็ดเข้าไปเท่านั้นอ่าเก็บสองใบนี้ก่อนเราไปหาคาตาเฮ้ยอันนี้ก็ดีกระรอกเฟน้องพยูนปังมีพยูนสองตัวน่ารักจังเลยเฮ้ยนี่มันอินวอล์กโอ้ไม่ได้อินวอล์กนานมากอะพยูนสามตัว <laughs> มีการสเปลไหมไม่มีจั่วการ์ดโอ เคมาพยู
Pick on someone your own speed.
นหนึ่งตัวจะต้องกลับบ่อ จ้า อ้าว มาแล้วครับ เจ้าหนูท่อเตรียม
Mushroom.
ยัดเห็ด จั่วการ์ดสองใบ เดี๋ยวเขาจะยัดเห็ดแล้วรีบจั่วก่อน เฮ้ย ไม่เอาหรอกนะ มาแล้วครับ ผมก็มีแลนด์มาร์คเหมือนกัน นี่ ตั้น
Now who's got the upper hand?
กระลอกเฟยเราก็จะบวกสองนะ อ่า การ์ดเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยแต่ว่าใช้ไม่ได้ มาแล้ว ไม่ยอมหรอกนะ เห็นสี่ใบแล้วเนี่ย ไม่มีความลับกันเลยใช่ไหม จบ turn turn ของฉัน
Underestimate. I dare you.
จั่วการ์ด จั่วการ์ด น่าโดนฉีกเลย มาเตรียมตัวฮัสกี้
Sleep is for the guiltless.
เฮ้ยน้อง
I've memorized all the battle step rules.
เหมือนทีโม่เลย ใส่แว่น ไปโจมตี ปังปัง สตันให้ลูกพี่ด้วย ครับ
The bite doesn't hurt, but the venom sure does. Get him.
ก็จะลดไป
Now who's got the upper hand?
สองนะเพราะว่ายังไม่ได้อัพเลเวล มันเริ่มแล้วมันเริ่ม บวกสาม โอ้ย เจอสองลูก นี่นี่เขาตามมา ผมไหว้ครับพี่อย่าทำผมเลย โอ้ บักกันนะ นี่ ผมเตรียมการไว้แล้ว บวกศูนย์สาม ยิงมา เอ้ยฝังเห็ดเข้าไป
Pay dirt!
เพิ่มความตื่นเต้นมากขึ้นนะ แต่ละครั้งที่จั่วนี่ก็จะหวาดเสียวเลย จะได้กี่ลูกกันนะ
Underestimate. I dare you.
นี่เน่ ไปเลยน้อง เทิร์นของฉัน
Now who's got the upper hand?
เดี๋ยว อัพ เลเว
I will follow this path until the end.
ล แต่กะโลกเฟนี่คือพลังสิบเอ็ด นี่ในการสตาร์ทอีก อุ้ย สองลูก ตุ้ม อุ้ย อีกสองลูก ตูม ขาตามมาแล้ว
Never play fair.
เฮ้ย ตัวนี้ รีบฆ่าก่อนมันป่วนมากตัวนี้
Oh, that's a harvest right there.
โอ้ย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  ใส่เยอะไปหมด ก่อนตาย <laughs> หยุดครับหยุด โอ้ย หยุดการกระทำของเจ้า เดี๋ยวนี้
It's just an egg. If you do not have a part to play, take one.
สตันเสร็จก็ตาย ซะ
Our purpose calls to us. We cannot turn away.
เออ
My pretty.
ไปไปขึ้นไป
Quick as the blade.
อุ้ยบอกเลยว่าเจ็บหนักกระอักเลือด ตูมคาตา up level
No one gets in my way!
บิงกลับมา ตูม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 เหลือสี่แต่เขาก็มีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันนะ ดูโจการ์ดอ้าสองลูก ยังเบาอยู่ อุ้ยหนึ่งลูก ฮ่าฮ่ายังรอดอยู่ อะไรอ่ะ
This will be my magnum opus.
เปิดการ์ดห้าใบบนสุดของศัตรู โอ้ my god ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ถ้าเปิดผมตายสิครับอา spell จากห้าใบเป็นสองใบ ก็ยังได้อยู่ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สามสิบ ลูกด้วยกันนะใน deck ไม่ใช่เปิดมาสองใบ ใบละห้าลูก ตุ้มโกโก้คัน ไปดูกัน ลุ้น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 ฮึบหนึ่งสองฮึบหนึ่งหนึ่งลูกฮ่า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 สูสีนะ ถ้าเขา เปิดการ์ดห้า
Let the bloodshed begin.
ใบได้เนี่ย เราอาจตายได้
Underestimate.
เปิด เจ็ดใบดิ
I dare you.
โอเค จบแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย้ เก่งมาก เก่งมาก
One step.